สวัสดีค่ะ พามาดูไร่มันของ ลุงเสือนะคะ พ่อบ่าวนุหลานลุงพลนะคะ เนี่ยค่ะปลูกไว้เนาะ ประมาณ 4-5 ไร่นี่แหละค่ะ ไม่รู้ว่าจะได้มาขุดหรือเปล่าเนาะปีนี้ มาดูใกล้ๆนะคะ ไม่รู้มีหัวหรือเปล่าเนาะ เนี่ยค่ะ ความหวังของเกษตรกร ชาวไร่ชาวสวนเราเนาะ จะถูกจะแพงก็ต้องขุดขายไว้ก่อน ลุงเสือไปอยู่บ้านกกอกหลายเดือนแล้วนะคะ ไม่ได้มาดูไร่ตัวเองเลยนะนี่ คาดว่าจะมา ขุดเร็วๆนี้นะคะลุงเสือ เนี่ยค่ะ ให้ดูบรรยากาศ อันนี้สวนกล้วยนะคะ ของคนอื่นนะคะ โอ้ยมากล้วย อู้กล้วยกล้วยกล้วยค่ะ พี่น้อง กล้วยไงค่ะพี่น้องคนนะ กล้วยของคนอื่น เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าผลงานของย่าพาได้เยอะขนาดไหนนะคะ ไปสอนมาเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ไม่ค่อยมีปลาเหมือนสมัยก่อนแล้วค่ะ หากินลำบากมากทุกวันนี้ มาบ้านป้าต่อนะคะ ดูผักค่ะ ป้าปลูกไว้ ป้ามาสร้างบ้านอยู่นาเนาะผักงามๆค่ะพี่น้อง นี่ดอกอะไรเนาะงามมากเลย เบ๊ะ
เออปลาไปจึกกระดูก
มาดูกันนะคะ ว่าปลายายไปซ่อนมาได้เยอะขนาดไหนค่ะ
กระดูกย่อกระดูก
นี่ค่ะปลาไปซ่อนมาเมื่อกี้ครับท่านผู้ชม ไปซ่อนมาจากไหนเนาะนี่
จากหนอง
จังแม่นนะลูกเจ็บบ่เจ็บบ่บ่เจ็บ
อืม
อันนั้นคือซื้อมานะคะ เดี๋ยวให้ดู ผลงานยายนะคะ นี่เด้อค่ะพี่น้องในซ้ำนี่ละ ได้บ่หลายค่ะ แล้วก็ได้ปลาช่อนด้วย
ก็ได้ยินอยู่บอกอีเลยเออ
นี่ค่ะปลาช่อน3 ตัว ให้ดู
โอ้มันยังพาเรา
อันนี้คือปลาช่อนนะคะปลาช่อนเอาไปป่นนะคะพี่น้อง
เอาตัวไหน
ไปป่นนึงค่ะ
อันไหน
สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ